สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ มาพี่น้องได้เนื้อมาโลหนึ่งเสือห้องไห้ น้ำพี่น้องอะไรโลหนึ่ง ร่วมกันโลหนึ่งเนาะนี่นี่เนาะ
จ้า
อืมย่างละเครื่องโล
รวมกันก็โลหนึ่ง
ชุดลาบกับเครื่องโลแล้วกันเนื้อเสือกับเครื่องโลก็เป็นโลหนึ่งพอดี
เนื้อเนี่ยว่าเป็นตะย่างแซ่บเลย
นี่แหละ
โอ้หยาบแท้เลยนี่
ของแท้ซอยจุน้ำบ่หยาบได้ซิมแล้ว
เหรอ
<laughs> พี่น้องเลย เอาพี่น้องซอยเสือห้องไห้ก่อน
อันนี้มันมันมันดินี่
อันนี้แหละเสือเขาเจ้าเอิ้น
แบบนี้เขาเรียกเสือ
ลูกข่อยนี่ก็จักมาเฮ็ดอิหยังตั้งกลางปอโอ้ยมาหน้าเนี่ย นี่พี่น้องอ่ามันเป็นอันติดไปน้ำมันมันติดไปน้ำเนื้อมันเลยเลยโอ้ยครับย่างนี่บ่ต้องให้พูดเลยอันนี้ก็ โอ้เพียพี่น้องเฮ็ดแจ่ว เพียเพียสดๆจากขอดมันเลยพี่น้องเลย อันนี้ปิ้งครับพี่น้อง พี่น้องอันนี้ย่าง แม่ความมันเนาะ โอ้ยแต่แซ่บเนื้อติดมัน โอ้ย่างเสือเพิ่นมา ใกล้แล้วพี่น้องเลย กินกันเลยเฮา
ดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องมา
ท่านผู้ชมอ่ะ
พี่น้องโอ้ย มา
มาค่ะ
นี่
อืมอืม
ลิลลี่เพิ่นน่ะกินอิ่มแล้วพี่น้องเลย
เอาเนี่ยเอา
เพิ่นเอาไปบายเอาพี่น้องมา
กินบ่ได้บ่มันมันก็คือบ่ได้หยาบปานใดแม่แกให้ชิ้นเล็กๆอ่ะ
มาพี่น้องมา ลองดูเนี่ย
กินทำ
อืม
กินลูกอ่ะ กินข้าวนี่ อ้ำ อาปัก
อืม
นี่นะเอากินสิ้นจ้ะบ่กินข้าวก็กินสิ้นก็ได้สะ
ผักกระเดา แบบลุก
มานั่งกับแม่ทัก นั่งก็ตักแม่มาคนแพงมาคนหูกูงามมาโอ้คืองามเถอะมันสวยจังเลยพวกนี้โอ้ยสวยจังเลยมาแมมมาแมม
อืม อืม เอาไปยังวะ
มากินข้าวมาแม่ป้อนมา อ้ำ
อืม โอ้ยเดี๋ยวไปน้องเดี๋ยว เอาชุดนี้ก่อน อืม
เอากินเลย
อืม ปล่อยมันทำแบบมันนี่ไปไหน งั้นไปหนึ่งกล้องพอแล้ว
เล่นอะไรสะ
อืม
มาพี่น้องค่ะ กินน้ำกัน ย่างเสือนี่แซ่บๆเออเนื้อเสือ
แม่น อืม ว่าลืมปอกกันนี้ไว้พี่น้องเลย ลืมเอาเปียกมันออก นี่ ใส่เข้าไปรด นี่ น้ำมันเกลือเนี่ย
ข้าวเจ้าจกเอารส ปั้นก็ได้ข้าวเจ้า
นี่ก็ขอโทษผู้ว่ากินดิบเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ว่ากินดิบก็เบิ่งบอกว่ามันเทิงเฮ็ดสุกกินเอากินน้องม่อนก็ได้ อืม ตับหวานเสือห้องไห้แตกปอแปะในปาก อืม แล้วมันสร้างแมงวันตัวนี้เนาะ ร้านข่อยล่างพักมาให้มุนวุยปุ้ย อืม ตามนิดเดียว นั่นเจ้าพ่อหยาบ <laughs>
เมื่อเช้าอยากกินข้าวพะนะ
อืม อันนี้เข้ากันเข้ากันแม่พักกันนี่แม่
ไปเลี้ยงหน่อยไปนอนต้นมะเขือเขาอีกบ่ฮะ ปกติก็จักเป็นยังนะเป็นเงาเงาบ่สบายอีกบ่จัก
อืมเดี๋ยวมาพูดสาว
ไม่เห็นเราไปหาเล่นเลย
อืมปลาทอดแมงวันพี่น้อง มีตัวใหญ่มาหนึ่ง อืม จุ่มเข้าไป ไอ้ตู้เย็นเสียมั้ย
ไม่ใช่ถือใจเลยเนาะ
อืม
ไปเห็นประกันไว้ให้ลูกคุณหน่อยเด้อ
<laughs> แซ่บไม่ดีไปหรอก ลองดู ขอโทษได้ไหมน้อง อืม ตัวหน่อยพอไข่บักใหญ่ๆดิ
เก่ง เบิ่งน้องค่ะคนเนี่ยค่ะมันเอาขี้ดินไปทาถลดน่ะ
อืมได้ครับมามา อย่าเด้อลูกเด้อ
อืมอ่ะ ลูกกันเด้อพี่น้องเด้ออืม
อืม เอาลูกไป
อืม ไป
อย่ายัง
มงเนาะถ้ามึงกูจะฟาดนะเรื่องยากใช่ปะ
อืม
อืม
คอยอยู่แม่
ยังไงยังมองไม่แต่ละไปนั่งเต้นมาเครือคอยเห็นยังยักอ๋อ ไม่
<laughs> ตัวนายแดงหน่อยพี่น้อง
เราก็เนี่ยเราก็คือข้อมือแล้วแบบ
ไอ้มือพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ทำงามเลย
มองบ้านมืดไปจ้ะตั้งตั้งพักหัว ไม่ ทำอะไรจ้า ข้าว ข้าวมันกินบางลูกมันข้อหนึ่งกับหนึ่งข้าวเนี่ย ยัง
เสือแซ่บแซ่บพี่น้อง
ได้แล้วข้าวค่ะ
อืม
เพื่อนจะนกออกไปหาไปหามอน
มันบ่หยาบเลยพี่น้อง อืม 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 ตามที่เปรียบ ใส่มือมันยังสายใจพี่น้องเลย แต่ว่าลื่นนะได้พี่น้องขอโทษ
มามานี่มานี่มานี่ เอามา
แต่ทุกต้องกินกับข้าวพี่น้อง อืมอืม อืม อันแท้นะ อืมยายลูก โอ้ยกวนขนาดนี้พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อน้องมานา เด็กน้อยคือว่าเนาะอยากหยอก อืม ตั้งใจลูกโดดความเลย อืม กินบ่
กินอะไร
<laughs> นี่ เป็นนี่มันนั่งเหรียญหลังกล่อง ระแวงมานะ เย่ลาจากพี่น้องแล้วพี่น้องบัดเนี่ย คนน้อยมากวนข่อยแล้ว แม่มันเฮ็ดเวียก อืมอืม <laughs> มันยังกวนเก่า นี่ขอโทษแมงวันเด้อพี่น้อง ก่อนไม่คลิปหน้าเด้อครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ ผู้ไปกินดิบกับเฮ็ดซุกกินนี่พี่น้องอันนี้คือการโชว์กินบ้าวเพชรแต่ผิดพลาดประการใดบ่สุภาพขอโทษเด้อครับ